ณ อาคารแก้วธรรมชัยรัตนอนันต์ วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ เพื่อให้ลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายเทนเนสซี ได้มาร่วมสั่งสมบุญกัน ทั้งทำทาน รักษาศีลและปฏิบัติธรรม โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์และร่วมปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับกัลยาณมิตรเพ็ญสินี สุวรรณทวีโชติ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายเสนาสนะ บุญหลังคา พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่บำรุงวัด บุญหลังคา พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด พิธีกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลา และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่ประธานคณะต่างๆ จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งกิจกรรมงานบุญที่ทางวัดจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ